ครับบรรยากาศแข่งห้วยสมงนะครับ คนเยอะมากครับวันนี้นี่ครับ รอนั่งรอไปตีหน้าดินกันครับ นี่ <laughs> คือคักครับห้วยสมง นี่ครับดู บรรยากาศ ครับ นักตกปลาเยอะมากครับวันนี้ ครับเรือออกไปหลายลำแล้ว ครับ ครับโหเยอะมากครับคือคักครับ ครับมาถึงหมายครับบรรยากาศ
เข้าใจ
ประกอบเบ็ดแล้วครับ
ตัวนี้ แล้วก็หมุนตัวนี้ นี่ดู
ประกอบเบ็ดแล้วครับเตรียมที่พักเรียบร้อยครับ เอาละเอาละ เอาแล้วเอาแล้วมีอาการมีอาการ ขวดวัดเลย วัดเลยจั่วเอ้ย มาแล้วสายขาว ไม่ขาวก็กลับสร้อย <laughs> หาปลาเหยื่อใช่ไหมเนี่ย
ปลาเหยื่อ
ปลาเหยื่ออ่ะ
โอ้ยอย่า
หมุนอย่างเดียว
หมุนซ้าย
เอามีแถ อ๋อเอาสายคันนั้นมาด้วย มุดมีมุดโอ้โหมุดนะเนี่ย
ปลาอะไรไม่รู้อะขาวๆอ่ะตะเพียน
ปลาแหละ
ตะเพียน
ปลาป่า <laughs> ปลาป่าครับเนี่ย มาแล้วตัวสวยๆนั่นตะเพียนโอ้ ครับ ไม่ได้หยุดไม่ได้ย้อนครับโอ้โห
วุ่นวายกัน
ตีเบ็ด กันไม่ทันเลยวุ่นวายกันเลยครับดู นี่ครับ เดี๋ยวงัดเดี๋ยววัดโอ้โห ขาวตะเพียน
กระมัง
กระมังมาแล้ว เอาแล้วกระมังมาแล้วตะเพียนใหญ่ก็มา กลับก็มา เริ่มมาหมดแล้วครับนี่ครับวุ่นวายกันเลยครับ ครับผลงานไต่นัดครับสำหรับการลงแข่งวันนี้ครับ ไต่นัด พายเรือประจำร้านอูฟิชชิ่งนะครับนี่ครับผลงานครับผมครับ ครับบรรยากาศค่ำคืนครับสำหรับหมายอูฟิชชิ่งครับ นี่ครับลูกค้าตีเบ็ดรอลุ้นกันกลางคืนครับช่วงนี้ลมนิ่งอะไรนิ่งหมดครับ ปลาก็นิ่ง ครับ ตั้งแคมป์กันครับนอนค้างคืนครับวันนี้นี่ครับ อากาศดีครับช่วงเย็นๆครับนี่ครับหมายอูชิ่งครับรอติดตามผลงานครับผม ครับบรรยากาศหมายอูชิ่งยามค่ำคืนครับนี่ครับ แคมปิ้งกันครับ นี่ครับอาหารเราคืนนี้ ครับโอ้ตีเบ็ดก็ตียังไม่เสร็จ ครับ อาหารก็เสร็จแล้วนี่โอ้โหครับ บรรยากาศ ครับ ครับดูผลงานครับ ยกขึ้นมานี่ครับ หุ่นนะ ลูกค้ายังไม่กลับนะครับนี่ยังอยู่ต่อครับ นี่ อะไรไม่รู้นี่ ตัวประหลาด ผิดคิว โอ้โห ตะเพียนโบโบครับ นี่ครับ ยังสู้ต่อนะครับยังไม่กลับนะครับนี่ครับ
ดูครับตะเพียนตัวนี้
ดู เป้งเป้งโบโบ ครับ ยกขึ้นเอาแล้วครับเอ้ยเรียบร้อยมี10ครับโอ้ย
คนไม่เห็น
เนี่ย
แล้วไอ้ตะกร้อใครเนี่ยมันยาวมาถึงนี่นึกว่าตะกร้อคันนี้คันนี้
อ๋อมันขาดแต่แรกหรือเปล่า
ตะกร้อผมไงเออใช่ครับนั่นแหละ นี่ครับ
จะกินแล้วมันพุ่งขึ้น
อาหารมื้อเที่ยงเราครับเนี่ยวันสุดท้าย
มาครับกินข้าวป่า
นี่ครับ
กับข้าวนี่กลัวผอม
นี่ครับ มาตกปลาจะกินต้มไก่ครับ <laughs> ไก่ทอด <laughs> นี่ครับบรรยากาศครับ บรรยากาศดีครับนี่ครับ เมื่อคืนโดนฝนเต็มๆครับ <laughs> รอลุ้นกันต่อครับวันนี้ ครับหมายตกปลาอูฟิชชิ่งครับ ก็มีทั้งหมายตกหน้าดินและหมายชิงหลิวสปิวครับ นี่ครับตกหน้าดินด้วยตีชิงหลิวสปิวก็ได้ครับ ตีหน้าดินเงียบก็มาตกสปิวเล่นครับนี่ครับ สปิวชิงหลิวได้ครับมีอาการแล้วครับนั่นนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามได้ครับที่ร้านอูฟิชชิ่งห้วยสมง ครับ ได้สนุกกันแน่นอนครับฝากไว้ด้วยครับ ปลาตะเพียนโบโบอย่างนี้เลย นี่ ครับลูกค้าจะกลับแล้วครับผมก็ลงเหยื่อบอมไว้ต่อเนื่องครับ ลงอีกครับปลาลังเข้าครับ ลังเก็บของกันครับเดี๋ยวไปดูผลงานกันนะครับ ครับมาดูกระสอบครับ กระจุยกระจายครับดูครับ พุนรอบด้านครับ ได้มาหนึ่งแต้มครับขึ้นทั้งยี่สกสวายแต่ว่า ไม่ลงครับวันนี้ ฝนฟ้าอากาศไม่ค่อยดีครับลมแรง เมื่อคืนฝนตกครับฝากไว้ด้วยครับหมายอูฟิชชิ่งครับ ครับ หมายดิบครับฝากไว้ด้วยครับ ครับลูกค้าจะกลับแล้วครับเก็บของแล้วครับ ดูผลงานกัน <laughs> อันนี้ปลาที่ตายแล้วทำแล้วนะครับ เฮ้ยชะโด ปลาที่ตายแล้วเหมือนกันครับทำแล้ว ครับกระชัง นี่ครับปรากฏก็ได้โอ้ปลาคลื่นแรงลมแรงครับปลาตายอากาศร้อน นี่ครับ พอได้ครับ เยอะอยู่ครับพอได้สนุกครับนี่ โอ้ วางเลย จะใส่ถังเลย
ผมไปเอาทีเด็ดมาก่อน
อ๋อไปเอาทีเด็ดอ๋อลืม อะไรไม่รู้นี่อยู่ในน้ำนี่ไปดูก่อนดิ โอ้เนาะอะไรวะ
โอ้ยล่ามพยูนไว้
น้าผูกอะไรไว้ครับ
หมูน้ำ แมวน้ำใช่ไหมน่ะ
เนาะมาแล้ว โอ้โห โอ้โหเอาโอ้โห
เอ้ย
น้าแกมาเปิดหมายให้จริงครับงัดต่อ
ไม่อ๋อมันมุดอย่างนี้เองเวลาเข้าต่อเนี่ยม้วนไปม้วนมาเนี่ย
<laughs> แก้เชือกเลยครับแก้เชือกเลย โอ้โหดูดิ มีเกือบ10ครับผมว่าเนี่ย ใหญ่จริงครับ ได้หนึ่งครับวันนี้ขาดไปหนึ่ง ผลงาน2 วัน 1 คืนครับ กับทีมงานระเบิด มาถอนหญ้าให้ <laughs> หน้าหมายเตียนเลยครับ
อ๋อยากขึ้นให้หมดแล้วครับผม
ถอนหญ้าขึ้นหมดแล้วนะครับนี่เตียนเลยครับ นี่ อุ้มมาเลยครับ จับเชือกไว้ด้วยนะ โอ้โหดูดิมันใหญ่แค่ไหนนู่นนะ โอ้สุดยอด ถังเนี่ยวางบนถังนี่ครับ เอา ดูดิ ว่าถังกับอะไรใหญ่กว่ากันโอ้โห
โอ้ย
โอ้ยตีแล้วโดนตีแล้ว
โอ้ย
ใจเย็นๆ
อันนี้ถัง55 ลิตร อุ้ยเลือดไหลแล้วเหรอ
โอ้ดูดิ
เหงื่อกระดินเหงื่อกุดลอย
ดูครับ ยาวกว่าถังอีกโอ้โห สุดยอด นะครับผลงานร้านอูฟิชชิ่งครับหมายอูฟิชชิ่ง ฝากไปด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าปลาตัวนี้กี่โลกัน นี่ นี่ครับ บุ๊บกี่โลเอ่ย9 โลครึ่งครับโอ้โห ขาดนิดเดียว เกือบ10 โลครับ
ขาดช่วงมันไข่
นี่ครับบึ้มบึ้ม
ขาดช่วงมันไข่
ถ้าช่วงไข่นี่น่าจะ13 โลขึ้นเลยเนาะ ครับผลงานเหยื่ออูชิ่ง9 กิโลครึ่งครับนี่ครับเหยื่อสูตรว่าขิดร้านอูชิ่งครับ
ปลารวม ยังเหลือปลารวมด้วยนะ
ทีมงานนาเบิร์ดครับ
ครับไม่เชื่อถามกิโลดูได้ครับ
ครับ
โอเค
นี่ครับโอ้โหเกือบ10ครับ ขอบคุณครับ ผลงานหมายเปิดหมายครับนี่ครับ